สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ด้านหลังของอาจารย์ยโสธรานี้ก็คือเป็นพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นองค์ตัวแทนของพระพุทธเจ้า มาวันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมวัดนะคะณประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นศิลปะแบบญี่ปุ่นหรือ Japan Temple นะคะ ซึ่งมีลวดลายที่เราจะเห็นได้เลยก็คือลวดลายข้างบนนะคะที่จะเป็นนกกระเรียนขาวนะคะ แล้วก็เป็นต้นซากุระนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นพวงระยะนะคะ จะเป็นทองเหลืองพวงระยะลงมา ชาวญี่ปุ่นจะมีความเชื่อว่าป้องกันป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็ก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะด้วย โดยส่วนมากแล้วในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนี้นะคะก็จะยืนสวดมนต์นะคะ แล้วก็มีการทำสมาธิ ด้านในนี้จะเป็นห้องโถงสำหรับการทำสมาธิต่างๆ แล้วก็เป็นศิลปะในรูปแบบของพระญี่ปุ่นนะคะ นั่นเองที่จะมาสวดมนต์ด้านในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนิดหนึ่งว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งโชว์บอกในลักษณะของการแต่งกายการเข้ามานะคะ แล้วก็ส่งเสียงดังแล้วก็เวลาต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนข้างบนนี้จะเป็นรายนามรายนามผู้อุทิศนะคะ จะเป็นชื่อนะคะ จะเป็นชื่อของบุคคลที่มาทำบุญนะคะในวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นเสาที่เป็นเรียกว่าอ่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจดีย์เนาะจะเป็นอโกด้าเป็นเจดีย์แบบลักษณะแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีที่เป็นแบบเหมือนเจดีย์นะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นหอระฆังแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ